ไม่น่าเกลียดเนาะ
สองแปดสองสี่ห้าแปด
ไม่น่าเกลียด
อะไรก็ได้
เลือกเบอร์เลือกเบอร์
เขาก็จะเอาสองแปดห้าสี่เหรอ
ฮะ
จะเอาสองแปดห้าสี่เหรอ
เก้าสี่
อ๋อเก้าสี่มีแต่ห้าสี่เดี๋ยวเดี๋ยวหาให้
ไม่เป็นไรไม่มีก็ไม่เป็นไรอย่าไปซีเรียสกับมัน
ใกล้ใกล้เคียงใกล้เคียงสองสี่ห้าแปดสองแปดเก้าสี่เออเขาจะเอาเก้าสี่อ่ะเดี๋ยวหาก่อนนะจ๊ะตอนนี้จะเอาสองแปดเก้าสี่
อ่านี่พันหกห้าบาท
วันนั้นเจ้าหนิงอ่ะเขา จากพันหกห้าบาทนี่เห็นไหมคะจ่ายตังค์แล้วพี่สาวเราเห็นไหมเป็น dealer ค่ะ
เนี่ ย สุดยอด
แล้ว
เศรษฐีค่ะจะซื้อหุ้น
เศรษฐี
ยินดีด้วย
ด้วย
เออ
ค่
อ่า
อ่ะ
ะที่เห็นโอกาสนะคะ
พี่พี่สาวบอกเลย
อ่
มีเท่านี้ซื้อเท่า
ใช่
า
นี้ไปก่อนนะ
พี่สาวเห็นโอกาสแล้วพี่สาวบอกเลย
ตัดสินใจถูกที่สุดในชีวิตแล้วค่ะ
ถ้าไม่ใช่พิน ไม่ต้องมาชวน
ไม่เอา ไม่
นี
อ่าเห็นไหมเห็นไหม
เอาด้วยไม่เอา
่
โหให้เครดิตน้องมาก
ถ้าไม่ใช่เจ๊พินไม่เอานะบอกก่อน
ถ้าไม่ใช่เจ๊พิน่ไม่เอานะไม่ต้องมาชวนเล่าจากบ้าน
นี นี่
อ่ะ
สุด
ไปเลย
จริงๆจริงๆไม่เอาจริงๆอ่ะอันนี้ซื้อหุ้น
ยอด <laughs> อ่าสาธุโอ้โห
อันนี้เห็นไหมโอ้เศรษฐี รายใหญ่อ่ะนี่มีตังค์ทำบุญแล้วห้าพันบาท
สุดยอด โอ้โหสุดยอด
ห้าพันห้าพันบาทนี่เท่ากับห้าหุ้นนะ
มันมีแค่นี้เอง
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวเอาหุ้นหุ้นต่อหุ้นอ่านี่นะเห็นไหมเห็นไหม
อ่าเดี๋ยวซื้อเพิ่มซื้อเพิ่ม นี่ได้สิทธิ์ลุ้นทองลุ้นรถห้าสิบไปเลยค่
มีสิทธิ์ลุ้นทองลุ้นรถด้วย
สิบลุ้นทองรถอะไร
ะ
เออ
เนี่ย
สุดยอดมาก
เอาเขาให้ลุ้นทองลุ้นรถด้วยเที่ยวเนี้ย
นะ
ซื้อหุ้นน่ะ
เออ
เออ
ซื้อ
ซื้อตั้งแต่วัน
อาจจะดวงดีก็ได้นะ
ซื้อหุ้นมีสิทธิ์ลุ้นทองนะเออ
เอาใช่ใช่ เจ๊เขาเป็นสายบุญจ้าเขาเป็นสายบุญของพิน
เออ
ตอนนี้กำลังเลือกเบอร์อยู่
เอาจริงใช่ไอ้เรื่องพวกอันนี้นะถ้ามาชวนฉันฉันไม่เอาเลยนะฉันไม่ฉันไม่ยุ่งเลยเพราะฉันกลัว
เออเจ๊เขากลัวโดนหลอก
อืมเห็นไหม
และอะไรอย่างนะที่ขึ้นมาในโทรศัพท์นะที่เป็นที่นั่นพวกไอ้พวกไอ้อย่างเงี้ย
ค่ะ อ่า
เราไม่รู้เราไม่ต้องเอา
ไม่กดไม่เอาอะไรเลย
ค่ะ
จริงนี่ถ้าไม่ใช่ไม่ใช่ที่พินนี่ก็ไม่เอา
นี่เห็นไหมคนจะทำ
นี่พูด
ได้ยินไหมคะเจ๊พินเครดิตเจ๊พินนะจ๊ะ
คนจะทำธุรกิจต้องมีอ่าต้องมีเครดิตด้วยสร้างความเชื่อถือ
พาพี่เรารวย อืม
เออ
เก้าหกสาม
ให้กับผู้คนด้วยนะคะ
แต่ฉันน่ะเชื่อถือเจ๊พินจริงๆนะ
จ้า
นี่พูดเรื่องจริงถ้าเป็น
อ่าฮะ
เจ๊คุยให้ฟังหน่อยคุยให้เพื่อนๆเขาฟังหน่อยให้แค่ให้ลูกศิษย์ฟังด้วย
คนอื่นฉันไม่เอา เอา <laughs> นี่พูดเรื่องจริงเลยอ่ะ
<laughs>
เพราะมันคบมาก็เป็นจะว่าแต่น่าจะเป็นสิบปีแล้วมั้งเนี่ย
อ่
ว่า
ใช่ไหม
า
สิบกว่าปีแล้ว
เออ
แล้วพาแกทำบุญใหญ่กฐินเป็นเจ้าภาพทุกปีตั้งแต่พินพา
ปี
อืม
แกไปอ่ะ
แรกเลยนะ
ใช่ใช่เขาเล่าให้ฟัง
สอนแก
พศห้าสี่อ่ะ
เออเล่าแล้วปิติ
ปีนั้นอ่ะพอมีตังค์เขาบอกพี่พินหาวัดให้วัดหนึ่งสิ
อืม
อยากจะทอดกฐินสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะว่าเออตายไปได้ทอดสักครั้งหนึ่งใจคิดนะ
สายบุญจริงๆ เนี่ย
อาทิตย์เดียวหาให้เราได้อ่ะ
<laughs> แล้วก็จะเป็นมา
เนี่ย
อืม
ตลอดเลยเป็นเจ้าภาพเอกนะจ๊ะ
อ่าสาธุ
แล้วก็ วัดนี้แหละ แล้วพอเขาให้เราเสร็จเขาบอกฝากด้วยนะ
นะ <laughs> ยก
ไปทำที่อื่นเฉยเลยไปสร้างวัดอื่น
ยกวัดให้เลย <laughs> เอ
อ้าวยกให้เลยดูดิ
ของหนูก็จะเสร็จแล้วเหมือนกันโบสถ์อ่ะ
อสาธุ
แต่เนี่ยเสร็จแล้ว
โบสถ์โบสถ์เขาเสร็จแล้วเออ
เขาเล่าให้ฟังอยู่เขาเล่าให้ฟังค่ะ
แข็ง
อืมเสร็จ
อ่า
แข็งแรง
แล้ว
ถึงอยากมาด้วยไง
เล่าให้เขาฟัง
อ่าค่ะ
เออ
อันนี้ก็ติดหลวงปู่จือไงก็ทำบุญแบบพวกเราแหละ
อ่า
ตอนมีก็ทำแหลกลาน
เออ ตอนไม่มีก็ละลากันไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยทำใหม่
<laughs>
เดี๋ยวมีก็มากันใหม่
เดี๋ยวปู่ก็เมตตา อ่าเดี๋ยวหลวงปู่ครูบาอาจารย์ก็เมตตาเรา
อืมนะ ใช่
ค่ะ
ทุกวันนี้สวดมนต์ขออย่างเดียวขอให้สุขภาพแข็งแรงนะเจ๊เอ้ยทุกวันเนี้ย
อ่าใช่ใช่ค่ะใช่
ศูนย์เก้าเจ็ดหกเก้าสามสามสี่แปดสี่
เออนั่นก็ได้
สวยอยู่นะ
เออ
เบอร์เบอร์เศรษฐีเจ็ดสี่แปดสามเนี่ยสามสี่
นั่นก็ได้ อืม
สวย
แปดสี่นะสวยนะ
แปดสี่อ่ะ
เออเอานั่นก็ได้นั่นแหละเออ
เนาะ
แปดสี่เลขสวย
อืม
นี่แปดสี่
จ้ะ
มันมีสามสี่สองเก้าอ่ะให้เลือกอ่าสามสี่สองเก้ากับสามแปดสี่สามสี่แปดสี่
อันนั้นแหละ อันนั้นน่ะสามสี่แปดสี่
โอเค
นี่ได้เบอร์มงคลแล
บ้านหนูเป็นคนชอบแปดสี่บ้านหนูก็แปดสี่ทะเบียนรถหนูก็แปดสี่เบอร์โทรหนูก็แปดสี่
้ว เออ โอเค
เออหนูมีแปดสี่นะ
เบอร์มหาเศรษฐีมาแล้
เออ
เออนี่นี่
วสามสี่แปดสี่ลงท้ายจ้
นั่นน่ะ
เออโอเค
า
ไอ้
ศูนย์เก้าเจ็ดหกเก้าสามสามสี่แปดสี่ต้องแข็งแรงและรวยด้วยสุขภาพต้องดีด้วยอ่ะ
อันน่ะ เออ อ่าสาธุ
สาธ
ไปต่อ
สาธุด้วุยกัน
อ่ะคุณเลือกเบอร์